สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจบ้านเกษตร Lo Thi ชีวิตติดฟาร์มทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราเจอกันที่แปลงมะเดื่ออีกเช่นเคยค่ะ มีฝนตกปล่อยๆนิดนึงเราก็เลยเข้าแปลงเนาะ ต้องมาทำความสะอาดนะคะ อันนี้คือที่เราขุดแบ่งไปเนาะ เราก็มาปลูกซ่อมแซมนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแบล็กอิสราเอลเนาะ แล้วก็มีไวท์อิสราเอลมาหนึ่งต้นนะคะ เราจะมาถ่ายให้ดูต้นอีลักกี้นะคะ ที่เราตัดแต่งไปนะ ตัดแต่งไปอีลักกี้มีหนึ่งแถว ตัดแต่งไปไม่รู้ไม่ได้นับว่าประมาณกี่เดือนแล้ว ก็เขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะแยะมากมายประมาณนี้นะคะ ดูจะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถึงสิบไหมเนี่ย ไม่อาจจะเก้าต้น ตอนนี้เหลือแปดต้น <laughs> นะคะ ซึ่งในความพยายามของเราคือเราเราจะทำอีลักกี้ไว้นะคะ อันนั้นคือดักหนู <laughs> ก็หนูมานะคะ ดู อุ้ยลูกนั้นเป็นหยดน้ำผึ้งแล้วลืมเก็บ อีลักกี้เมื่อต้นสมบูรณ์แล้ว เขาก็จะลูกโตใหญ่แล้วก็หวานฉ่ำอร่อยได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เรากะจะเอาไว้นั่งเล่นขึ้นไปปีนเก็บได้ในในความหมายคือประมาณนั้นนะคะสำหรับอีลักกี้อาจจะมีการเสียบยอดบ้างแต่ไม่รู้จะได้ผลไหมนะคะ อันนั้นคืออนาคตเนาะวันนี้เรามาเก็บเก็บมะเดื่อฝรั่งค่ะ มีสองแปลงข้างที่เราปลูกไอ้นี่เนาะ อันนี้ บี ที บี ที บี ที เอ็ม หก เก็บไปแล้วเนาะ เก็บเมื่อวานนะคะ มีไม่เยอะ เหลืออยู่ต้นหนึ่งเพราะว่าขุดแบ่งไปหมดแล้วเนาะ ก็เลยปลูกซ่อมไว้สองต้นนะคะ อันนี้คือป่าอีลักกี้ ดูค่ะ เราเข้าไปใต้ต้นเขาใต้ต้น ชอบมานั่งกินกาแฟตรงนี้ค่ะ ชอบมานั่งกินกาแฟใต้ต้นมะเดื่อ ชมลูกมะเดื่อเยอะๆ กินกาแฟแล้วก็เก็บลูกมะเดื่อกินกับกาแฟไปด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไวท์อิสราเอล ดกนะคะ แต่ใบเยอะ ใบเยอะ ไม่มีเวลามาริบใบออก แบล็กอิสราเอลค่ะ เรากำลังทยอยตัดนะคะ เรามาฝั่งนู้นเป็นจีนโอเฟนที่ตัดออก ตัดใกล้จะหมดแล้วนะคะ ชำไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ โอ้ย ข้างล่างของต้นอิลักกี้นะคะ โน่นฝั่งโน้นก็มีนะคะ อิลักกี้นะคะ วันนี้อันนี้คือผลผลิต เช้านี้นะคะ เมื่อวานเราจะได้กินทุกวันนะคะ ถ้าเราปลูกประมาณนี้ ดูไว้อิสราเอล เล็กกว่าอิลักกี้อีก เขาต้นอายุยังไม่มากนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้องจิน ถ้าจินโอเฟนอ่าฉ่ำขนาดนี้นะคะ หวานจัดเลย คนแก่เอาไปทานกับข้าวได้เลยนะคะ อิลักกี้นี่ตาก็กินกับข้าวนะ เขาบอกเขาบอกกินกับข้าวได้หวานนะคะ อันนี้คือผลผลิตนะคะ อร่อยค่ะ นั่งกินไปเรื่อยๆ ใต้ต้นมะเดื่อเนาะ จิบกาแฟแล้วก็กินมะเดื่อไปด้วยนะคะ ไปไปมามามันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่งเนาะ ค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้เนาะว่าเออส่วนมะเดื่อในเต็นท์เราก็ทำให้เขาใหญ่ได้นะคะ ทำให้เขาใหญ่ได้ ยังไม่สุกดี เป็นว่าคลิปนี้เราลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มาอวดมะเดื่อสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะไปที่สวนไหนนะคะ งานยุ่งมากๆเลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ